อ้าวสวัสดีครับ คุณเอ่อสมองครับผม
<laughs> ใครใคร
อ่าคุณเอ็ดบัวครับผม อ่านี่ก็เวลากี่โมงครับตอนนี้
เออ
สามทุ่มนะครับ อืมสามทุ่มสามทุ่ม ดึก จริงๆก็ login ตั้งแต่เช้าแหละ
ใช่เปล่า
ของปั๊มหมดของปั๊มหมดอื้อเลย
ใช่เปล่า
ถามหน้าเลย
ใช่เปล่า
อยากจะร้องไห้
อยากจะรอเธออยู่ตรงนี้
ของปั๊มหายหมดแล้ว
จนวันสุดท้าย
แซลมอนเป็นผู้ โชคดีผู้ใหญ่ใจดีส่งแพ็คมาให้ครับปรากฏว่าเปิดได้ กุหลาบเก้าเก้าดอก กับ เนี่ยเอ็มพอยอีกหมื่นหนึ่ง คุ้มมันเนี่ย
ไอสัตว์มึงได้ฟรีมึงอย่าพูดมากดิวะ
ตั้งกล่องกล่อง กล่องตั้งสองหมื่นสี่ด้วย ได้มันได้คืนมาหมื่นนึง
ควรมึงหาคนซื้อดอกไม้กูก่อนได้เหี้ยเร็วๆ
ใครจะมาซื้อวะ
ไม่ได้เดี๋ยวกูถามเอง
ไม่ดอกนี่หมดเลย เอ้ยเก้าเก้านี่มันยังไงวะงงวะ
ก็ส่งแล้วมันได้เก้าสิบเก้าแต้มไงควาย
แล้วจำนวนครั้งนี่มันยังไงวะ
หนึ่งครั้งมันได้เก้าสิบเก้าอัน
โอ้โห มึงเราดิไอ้หมวยมีกัน
ทำไมวะ
สิบเก้าอันอะ
ใช่อ่ะ
เออสิบเก้าอันอะ
เปิดกล่องเยอะวะ
<laughs> ไม่รู้ว่าจากไหนไม่รู้เนี่ย แล้วมีไอ้ธรรมดาน่ะไอ้ทิวลิปสิบอัน
โอ้กูมีสองร้อยกว่าเหี้ยกูยิงเยอะไอ้เหี้ย
แล้วก็ ไอ้ไอ้ที่ค่าห้าสิบตัวน่ะ ห้าสิบอันสกะอะไรเนี่ย
เติมไงเติมเติมมันได้ตั้งอันหนึ่งได้ได้กี่อันวะ
รวมรวมทั้งตัวแล้วน่าจะมีประมาณ สองพันอะสองพันได้อยู่ ไม่ใช่เลยจุดประสงค์หลักไม่ได้มาไม่ได้มาโม้เรื่องนี้เดี๋ยววะ ต้อง login เนี่ยนี่ถูก ช่วงนี้หมวยไม่เข้ามาเลย
เล่นด่านเหี้ยอะไรมึงวะเนี่ย
บ้านพักคฤโหด
น้ำไอ้สัตว์
ไม่งั้นอัดได้สักครึ่งกอแล้วก็ตัดคลิปโอ้ยไม่ต้องละออกห้องเลย ไปหกตัวแล้ว โอ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีเองว่ะ ตายป่ะเนี่ยไหวป่ะเนี่ย
<laughs> แล้วมึงจะเอาปะเนี่ย
โอ้กูเป็นหนึ่งในนั้นใจ ลบหนึ่งเลยเฮีย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเพื่อนอย่าหนึ่งนาทีอะสิบตัวมึงอย่าตายเลยบอ โอ้ไม่ โอ้ยยิงไม่โดนเลยป่ะอู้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  พยายามโอ้ยเก้าตัวเท่านั้นจะตาย อือ เอาตัวเพื่อนอย่าโอ้ไม่ โอ้ไม่มีเธอ โอ้ไม่มีเธอ อยากเจอ ไปฟัง ที่หน้าคงมีโปรแกรมจะเล่นทีก็ตอนดึกมันแหละ ฝึกงานเพิ่มอีกอาทิตย์หนึ่ง กลับมาก็ไปช่วยแม่อีกสองทุ่ม สรุปคือได้เล่นสองทุ่มเลยทั้งวันนี้ไม่ไม่ได้นั่นเลย เมื่อเกือบเกือบเกือบสองทุ่ม พอเตะทีเราตายเจ็ดวิเจ็ดวิเว้ยเจ็ดวิเรา เป็นไทยแล้ว แหมเรียบร้อยแล้ว อืม
โอ้ย ไป
พอละเอาเป็นว่าเรามานั่งวิจารณ์กันดีกว่า
อาจารย์นี่อะไรวะ
เออ เราจะมาวิจารณ์เรื่องอะไรดีครับผม ทางไงก็ยศไม่ขึ้นทุกที อีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะสามสองล้าน
อยากจะรอเธออยู่
อืม วิจารณ์อะไรเนี่ย ไม่มึงมารีวิวปืนกลนอนกูดิ
นอนเหี้ยอะไรวะ
ปืนกลนอนที่มันบั๊กอ่ะ
บักยังไงวะ
ที่มันมันต้องเติมกระสุนอ่ะ
ข่วยแล้ววะ
เวลานอนอ่ะเวลาที่ขวานอนใช่ไหม
เร็วไอ้สัตว์
อยู่หาห้องอยู่แป๊บนึง
เออ แล้วไม่ ควรสร้างกูหนึ่งหนึ่งเลยไอ้เหี้ย
นี่ก็ตายแล้วหนึ่งหนึ่งไอ้เด็ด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 
กูนอนอยู่แต่ไม่ได้ยิงกูหรอก
ไม่มีคนที่มันเล่นเลยวะ เออถึงแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตามมาสิคิโยมิ อือ มึงลองนอนเลยนะวะ
ไหนว่าปืนคนนอน
มึงนอนร้อยนัดเริ่มต้นอ่ะ นี่ไอ้ไม่ชินกันอ่ะ มึงนอนเกิดมามึงจ้ำเลยจ้ำนอนเลย มึงกดตัวอาร์ดิ
ไหน
เนี่ยกด อาร์ ดิ ใช่ป่ะ
ช่างแม่งมาดิแล้วทำไม
กูว่าเอาไปเล่นมัมมี่อ่ะโกง
โกงไอ้เหี้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวไม่ยิงก็ตายหัวดอก
ไม่ต้องไม่แบบว่าเราอยู่ในโรงกันสามคนเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนลูกอ่ะ มันเป็นแบบว่า
อยู่แต่มีเหี้ยสามคน
กดตัวอาร์ปุ๊บมันแบบฟินเวอร์เลยเลย
มัมมี่มันมี skill ไม่รู้เหรอวะฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้วิหารฟาโร
มันมีระเบิดไอ้
มันจะทะลุโลงมาเลยไง
ก็เออไง อ้าวไอสัตว์มัมมี่มัน skill พุ่งกันในโรงเลยเหี้ยเป็นอมตะนั่นกี่วิอมตะหนึ่งวิปะ
โอ้ยเลิกงั้นก็งั้นก็ถือว่าคลิปนี้ล้มเหลวแล้วกันนะ
ห่วยเหี้ยมึงไม่เคยเล่นไงเหี้ย
ไม่ใช่มันนี่มันบั๊กไงมันเป็นแบบความอลังการแบบว่าเอาไปเล่นทีมเดสไงมัน
อ้าว ก็ขนาดกูเล่นสาม
มันแบบฟินเวอร์อะไร
ขนาดกูเล่นสามร้อยอ่ะไอ้เหี้ยยังโดนเล่นเลยสัตว์
ไม่ใช่มึง
ห่วยกูนอนในโรง
ไอ้สัตว์มึงอย่ามาค้านกูดิหมายถึงว่ากูกู
ทีมเดทเหี้ยอะไรเพื่อนปาระเบิดมาเราก็จบปะ
มึง มึงต้องเข้าใจว่าตอนที่กูกำลังรีวิวอยู่ว่ามันมันนอนแล้วมันไม่เปลี่ยนลูกเข้าใจไหมมึงเข้าใจอย่างนั้นไม่ใช่มึงมาค้านกู
อ้าว ไม่ได้ค้านนะกูแค่บอกคนที่มาดูคลิปเฉยๆ
โอ้ทุกวันมีใครดูบ้างเนี่ยมีหมวยคนเดียวแบบแม่งทั้งคลิปแม่งลงไปอาทิตย์แม่งคนดูสามวิวตายแล้วกู
กูบอกไว้ ความเป็นความเชื่อที่ผิดไอ้เหี้ยความเชื่อมึงอ่ะ
กูดูกูดูเองก็ประมาณสามคลิปแล้ว กูดูเอง <laughs> ประมาณประมาณสามวิวสองวิวแล้ว
เอาแล้วคลิปที่มันสามร้อยกว่าวิวของมึงอ่ะไม่ให้ใครดูวะ
อ๋ออันนั้นนั่งปั๊มกันนะครับ ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว
ไอ้
นั่งช่วยกัน ย่ำกด
เจอกันกด เอฟ ห้า อยู่ ไม่ไหว พูดแบบนี้ไม่ไหว
หมดละตอนที่ว่า ก่อนที่จะความจริงจะหลุดไปมากกว่านี้ หมดละ ให้รีบเข้าเกมมาถ้าดูคลิปจนจบจนถึงตอนเออ สามทุ่มห้าสามทุ่มสามทุ่มห้าที ถ้าดูถึงตอนนี้ ก็เออไม่มีอะไรมากนะครับ ให้รีบให้รีบมารายงานตัวด่วนนะ ปกติต้องมาอยู่ให้กำลังใจกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้หายแล้วไม่รู้ อืม รีบมารีบมา มาลอง ต้องขอขอบคุณเดี๋ยวเกมช็อตเซิร์ฟไทยนะครับ แล้วก็ แคนอะไรเนี่ยแคนบัวทองนะครับผม แล้วก็เอสบวก ของเรานะครับ ขอบคุณครับผม